ใช่ไหมไม่ต้องมาดูอะไรเลยมีซีรีส์เขาทำให้ดูอยู่แล้วดูกันยาวๆนะครับไม่ต้องมาอ่านหนังสือเลย ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งนั้นนะเดี๋ยวนี้ดูเอาอย่างเดียวนะครับ กิจกรรมอะไร การทำงานต่างๆนะครับเขาก็สอนให้ทุกอย่างการเกษตรไม่ต้องเอาหนังสือออกมากางเลยนะครับเลยอาหารเนี่ยไม่ต้องเอาหนังสือออกมากาง ดูวิธีทำเสร็จสัตว์เลยมีหมดเดี๋ยวนี้มันพัฒนาแล้ว มีการทำแบบไหนยังไงนะครับ สอนหมดทุกอย่างนะไม่ว่าเป็นอะไรทั้งนั้นอ่ะเป็นเครื่องเป็น ทุกรูปแบบอ่ะ ขอให้เอ่ยขึ้นมาน่ะเขารีวิวให้ดูหมด ไม่ต้องไปหาหนังสือมาอ่าน ไม่ต้องไม่จำเป็นนะครับ น้อยมากที่คนจะมาอ่านหนังสือน้อยไม่ค่อยมีละ ถามว่าหนังสือมันรายละเอียดเยอะไหมเยอะรายละเอียดมันดีกว่านะแต่เขาดูเอาขี้เกียจอ่าน <laughs> ดูเอาจบกว่าเยอะนะครับดูรีวิวเอา ทำได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ เห็นไหมง่ายๆ นี่เดี๋ยวนี้คนเขา ฉลาดกว่ากันเยอะบอกตรงว่าไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนจะอยากได้ความรู้อะไรเนี่ยก็ต้องไปขนขวายหามานะไปหาทำแผงหนังสือไปดูนู่นนี่นั่น เพื่อมาศึกษา แต่ปัจจุบันไม่ต้อง มีเน็ตใช้ได้จบ มันรู้เรื่องหมดเห็นไหมง่ายไหมง่าย ไม่ต้องอะไรมากมายครับ จัดเต็มๆนะครับ เต็มเซตเต็มดอกอะว่ากันง่ายๆ อ่ะก็นี่แหละ FC นะครับดูกันไป ทักทายกันเข้ามานะครับ FC เนาะ ชีวิต ของนางนี่ไม่ธรรมดานะครับเกาะติดกับ ที่นี่เลยนะครับ ลูกนอกไส้เลยไม่หนีไปไหนไม่ยอมหนีด้วย แล้วก็ ตัวนี้แหละเป็นตัวสร้างความร้าวฉานนะให้กับครอบครัวเขาเนี่ยแหละ เป็นคนที่สร้างความร้าวฉานให้กับครอบครัว ใช่ไหม คือ เขามีปัญหากันภายในครอบครัวมันจะเข้าไปแทรกนะแล้วก็ไปยุแยงคนนู้นยุแยงคนนี้ให้ทะเลาะกันนะครับนิสัยเขาเป็นแบบนั้นเนี่ย เพื่อสร้างคอนเทนต์ให้มันเนี่ยมันจะได้ไปพูดยาวๆไง แล้วก็ไปยุคนนี้ให้ทะเลาะกันยุคนนู้นให้ทะเลาะกัน มันก็นิสัยมันอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเคยไปเชื่อมันเนี่ย จบหมดอ่ะ ถ้าไปเชื่อมันนะ ให้ทำแบบนู้นทำแบบนี้นะ อย่าไปเชื่อหลงคารมพวกนี้นะครับ มันเนี่ย ยิ่งกว่าคอลเซ็นเตอร์อีกนะ ยิ่งกว่าเรื่องการยุแยงตะแคงรั่วเนี่ยยกให้มัน มันเก่ง แต่ถ้าเราไม่เชื่อมันสักอย่างเนี่ยมันจบแล้ว FC มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก ไม่เชื่อมันคำยุแยงมันก็นั้นแค่นั้นแหละจบแล้ว มันจะไปยุให้คนนี้เนี่ยสงสัยนี่มันต้องบอกแน่นอนเลยนะสงสัยตรงนู้นสงสัยอย่างนี้ หาว่า ทาง ป้ามี หลังบ้านนะครับ กับคนนั้นคนนี้ มันก็จะพูดไปนะ อย่าไปสนใจในคำพูดของมันแค่นั้นเลยจบแล้ว คือเราไม่ต้องสนใจด่ามันได้อย่างเดียวมีหน้าที่คืออย่างเดียวด่ามันซะ <laughs> สาปแช่งมันแค่นั้นเองนะครับ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว มันมีแต่คำพูด มีแต่คำพูด ไม่มีอย่างอื่นนะครับ ช่วยเหลือลูกได้ไหมไม่ได้เลย ไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ลูก คดีความเพียบเลยเนี่ยทำอะไรได้ไหมไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ทำไปช่วยเหลืออะไรไม่ได้ เดี๋ยวบอกว่าจะติดต่อ ทนายเนี่ยรู้จักกันนะครับเรียนรุ่นเดียวกันมานู่นนี่นั่นนะรู้จักกันเดี๋ยวจะติดต่อให้ สรุปแล้วได้ใครมานะ <laughs> ได้ใครมา ก็ไม่เห็นมีใครมาเห็นไหม สุดท้ายก็ต้องวิ่งหาเองนะครับ หาคนมาช่วยเอง ว่า ทำอะไรไม่ได้เลย มันจะไปอยู่ทำอะไรได้มันแหมแล้วมันจบแล้วนะครับ คนพวกนี้จบแล้ว ช่วยไม่ได้แล้ว งานนี้ พูดได้อย่างเดียวนะครับช่วยเหลือคนไม่ได้เลย แย่บอกตรงว่า คบมันก็มีแต่เสียนะสร้างความร้าวฉานนะคืองานของมัน <laughs> นะ ก็ดูที่นะคบกันมากับพวกเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยฟาดกันเละเทะเลยเห็นไหมล่ะ ฟาดกับคนนู้นฟาดคนนี้เนี่ยเขาไม่ไว้ใจก็เพราะมันนี่แหละ สวัสดีแอดสุด้วยนะครับ ไม่ไว้ใจก็เพราะมันนี่แหละมันเป็นตัวสร้างประเด็นสร้างปัญหานะครับ ยุแยง <coughs> ให้คนเขาทะเลาะกัน <coughs> แทนที่จะนะ มันยิ่งกว่าอีกตอนนี้มันสติไม่มีแล้วบอกตรงเอาจริงนะ ดูหน้าตามันสิ <laughs> มันไม่เหมือนคนเข้าไปทุกทีทุกทีนะไอ้บอกเลยเอาจริงนะ แล้วยิ่งทำพวก ต่ำตมพวกสถุนพวกอะไรไม่ออกมาด้วยเนี่ย มันไม่ได้เกรงกลัวเกรงอะไรนะเวลามันไลฟ์สดเนี่ยผัวจะทำอะไรมันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะก็เฉยๆผัวจะมาเดินตดหรือมันจะตด ในไลฟ์สดมันก็ไม่ได้มีปัญหาไง <laughs> มันก็ทำมาหมดแล้วเนาะ นะมันทำให้เห็นหมดแล้ว หลายอย่างนะครับ เรื่องหยาบโลนนี่ไม่ต้องปล่อยต้องยกให้เขายกให้มัน ใครๆที่ว่าหยาบเท่ามันไม่มีอีกแล้ว ไอ้คนที่ด่าหยาบๆเนี่ยยังสู้มันไม่ได้เลย เอาจริงสู้มันไม่ได้หรอก แสดงว่ามันผ่านศึกสงครามมา ไม่ธรรมดานะถ้างั้นมันจะไม่ด่าคนได้แบบนี้หรอก มันต้องผ่านพูดง่ายๆว่า รอบ พวกนี้นะ ต้องผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายมาเยอะแยะ มันถึงด่าคนอื่นเขาได้ ถ้างั้นมันจะไปด่าคนอื่นเขาได้ไหมนะ มันไม่มีหรอกนะครับ ล่ะ คุณโยโย่พระแฉอีกแล้วเหรอพระองค์ไหนนะแฉเนี่ย <laughs> ฮะ ก็มาสำรวจดูมาต่อมาดูได้นี่ตัดต่อไม่ตัดต่อมันดูไม่ยากนี่นะ จะไปอ้างก็เอาไปพิสูจน์สิพิสูจน์ทราบสิ ตัดต่อไม่ตัดต่อมันดูไม่ยาก เอาจริงๆใช่ไหมเอามาดูนะ ไปสร้างกระแสอีกแล้วนะครับบอกตรงนะครับ สร้างกระแสอีกแล้ว ไม่เราต้องฟังหูไว้หูเราไม่ได้เชื่อใครหรอกนะ คนเราอะถ้าไม่กระทำความผิดมันจะมีเรื่องมาเข้าตัวได้ยังไงถามหน่อยเอาจริงๆถูกไหม ถ้า ไม่มีมูล เขาจะเอาเรื่องราวมาจากไหนถามหน่อยนะครับมันต้องมีมูลสิ ถึงจะมีเรื่องราวเข้ามาพูดคุยกันได้ คนเราอะถ้ามีมูลเขาถึงจะเอามาคุยถ้าไม่มีมูล เขาจะมาคุยทำไมนะครับ มันพูดได้แต่อันเนี้ย หลักฐานต่างๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็แถไปนะครับแถข้างๆไป <laughs> นะ แถข้างๆคูๆไปนะครับ ไม่เคยเชื่อเลยเอาจริงๆนะ พระดีก็มีนะอันนี้เราต้องยอมรับนะพระดีก็มีเยอะ พระไม่ดีก็เยอะด้วยเยอะมากด้วย ไม่ดีมีเยอะ เราจะให้เชื่อใครล่ะใช่ไหมล่ะ เยอะแยะมากมาย เป็นภาพตัดต่อล่ะ <laughs> มันดูไม่ยากหรอกภาพตัดต่อนะดูไม่ยากหรอก ต้องดูตำหนิไหม ต้องดูตำหนิไหม โอ้โหมันชัดเจนอยู่แล้วแหมมันภาพตัดต่อไม่ตัดต่อมันฟ้องได้นะครับ ภาพซ้อนไม่ซ้อนเนี่ย ดึงภาพมาลงเนี่ย มันก็ทำได้แต่มันก็ต้องดูไง มันก็ต้องดูอะไทม์ไลน์ดูไทม์ไลน์สิ ไม่มีครับหน้านี้ไม่มียุงครับผมหน้านี้ไม่มีมันต้องเป็นหน้าฝนถึงจะมี หน้าฝนจะมียุงอยู่ แต่มียุงเราก็มีเครื่องป้องกัน มีเครื่องป้องกัน คนเขา ก็ดูเอาง่ายๆนะคุณโยโย่ดูเอาง่ายๆอ่ะตอนนั้นที่ เขาจับไอ้สีกาอยู่กับพระได้แล้วพระก็เอาไอ้ที่คาดผมมามัดหัวเขาบอกว่ามันแก้ปวดช่วยปวดหัวได้ <laughs> เป็นไง FC เหตุผลมันฟังขึ้นไหม เอาที่มัดผมผู้หญิงนะมาคาดหัวตัวเองอ่ะเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยแหละ เพราะอาตมาซื้อมาเองเพราะว่ามันปวดหัวอาตมาก็เลยซื้อมารัดหัวไว้มันช่วยได้เขาว่างั้น เป็นไง ชัดเจนไหม <laughs> มันฟังขึ้นไหมล่ะ FC มันฟังไม่ขึ้น แล้วผลสุดท้ายก็เห็นผู้หญิงไปแอบอยู่ใต้ถุนบันไดนะโอ้โห เสื้อผ้าก็ไม่มี นะเสื้อผ้าก็ถลุดออกหมดนะครับ เหลือแต่ผ้าเช็ดตัว <laughs> ใส่ไม่ทันเนี่ย FC ใส่ไม่ทัน เขาบอกว่าเพิ่งอาบน้ำมาตกใจก็เลยไปซ่อนไว้ซ่อนอยู่ในใต้ อะไรอะ ใต้บันได ในกุฏิใต้บันไดนะแล้วก็เอาลังเอาอะไรมาปิดไว้แล้วก็มันเห็นขาไง <laughs> เห็นไหม จะทำอะไรให้มันดูเนียนหน่อยแค่นั้นเอง FC ใครเขาจะเชื่อนะต้องจับให้ได้ขนาดนั้นไหมนะมันต้องว่ากันแบบนั้นไหม1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเหรอ มีตลอดอ่ะเกี่ยวกับเรื่องพระเรื่องชีเนี่ย FC <laughs> มันเป็นของคู่กันนะแอดว่านะเป็นของคู่กันนะ คือถ้าอยากได้อ่ะก็สึกออกมา ถูกไหม ถ้าอยากจะอยู่ด้วยกันถ้าอยากจะแต่งงานกันอะไรกันก็สึกออกมา ก็คุณก็อยู่กับสีกาได้แล้วนะครับอยู่กับผู้หญิงได้แล้วเห็นไหมล่ะสึกออกมาก็จบไหม คุณจะไป อยู่แบบคาผ้าเหลืองมันไม่ใช่ไง FC ผิดโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเอาคำว่าผิดดีกว่านะมันผิดเยอะมาก คือนะ กิเลสทำไมมันถึงไม่หมดไป คุณถือศีลต้อง227ข้อ มีข้อไหนบ้าง นะมันไม่มีเลยนะครับ รายละเอียดมันเยอะมาก ใช่ครับผมบวชเมื่อพร้อมเหรอ ใหม่ๆก็ดูเหมือนพร้อมอะ พระบวชใหม่เนี่ยจะได้บุญมากกว่านะ FC บอกได้เลย บวชไปนานๆเลยเริ่มรู้แล้วไงว่าเริ่มรู้แล้วว่าอันไหนผิดอันไหนไม่ผิดนะครับเริ่มรู้แล้วก็เริ่มปลงอาบัติหนักๆก็เริ่มไม่ปลงแล้วมันไม่มีอะไรนี่นะว่ากันไป หนึ่งพระมีตัง บอกแล้วอย่าให้พระจับตัง ถ้าพระจับตังได้เนี่ยก็จะเอาไปใช้จ่ายพวกนี้ เห็นไหม เอาไปให้ลูกศิษย์ไปซื้อหวยบ้างอะไรบ้างเนี่ยพระเล่นหวยได้ไหมล่ะมันไม่ได้ อบายมุขเล่นได้ที่ไหนอะ แต่เขาไม่ซื้อเองเขาให้ลูกศิษย์ไปซื้อไง <laughs> เฮ้ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้นะมึงไปดูที่แผงหน่อยป่ะไปดูที่แผงหน่อย นะมีตัวนั้นหรือเปล่ามีก็ซื้อมาจัดให้ไป มันแน่นอนไหมล่ะพระอาจจะไม่ได้ไปซื้อเองแต่ลูกศิษย์นะไปซื้อให้ ทำไมแอดจะไม่รู้แอดก็เห็นมาอยู่แล้ว มันชัดเจน FC บอกได้เลยมันเป็นเรื่องจริงๆจังๆนี่แหละเพราะฉะนั้นก็ บวชก็ต้องดูนะครับเอาแค่ศีล10เนี่ยของเณรเนี่ยยังทำไม่ได้เลย <laughs> ศีล5บางองค์ก็ยังทำไม่ได้เลย FC นะ ศีล5เนี่ยโกหก นะ ก็ยังไม่สามารถจะยึดถือศีล5เอาไว้เหนียวแน่นยังไม่ได้เลยยังทำไม่ได้บางทีพระบางองค์ก็เมาโหนะ เมานี่ให้เดินแอไปเชียวเดินตุปัดตุเป๋ เขาบอกเขาไม่ได้กินเขากินเป็นโอสถเขาว่างั้นยาดองนะโอ้โหยาดองกินมากๆก็เมาดิจะเหลือไหมล่ะ ไม่เหลือนะครับ บางองค์ก็เนี่ยให้ลูกศิษย์นะครับ FC ให้ลูกศิษย์ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว นะโต้รุ่ง แม่ค้าก็ซื่อเนาะ หนู เครื่องปรุงเนี่ยใส่รวมไปด้วยไหมตอนนั้น 2 ทุ่มแล้ว เครื่องปรุงเนี่ยใส่รวมไปด้วยไหมคือจะได้ใส่รวมไปเลยนะไม่ต้องแยกเพราะตอนนั้นเขาไม่ได้ทำแยกไว้ ก็ผสมปรุงไปเลย ใช่ไหมไปก็ถึงไปเปิดกินได้เลย เด็กมันก็ซื่อเนาะมันก็บอกว่าไม่ต้องหรอก หลวงพ่อท่านบอกท่านจะไปปรุงเอง <laughs> โอ้โหเป็นไง ชัดเจนไหม โอ้โห 2 ทุ่มแล้วนะ โอ้โหไม่ใช่แล้วนะ FC นะแบบนี้ คุณวิชุดากดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับนะ นั่นแหละ FC มันเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้นะครับ FC นะ ฟาดกันนะครับ ตรัสรู้ด้วยมาม่าทั้งสี่นะครับยำยำไวๆหมูสับนะครับซัดกันตอนเย็นเนี่ยนะโอ้โหนะ เขาบอกว่าถ้าเกิด ฉันพวกมะเนี่ยไม่อาบัติเขาว่างั้น อย่างมะพร้าวใช่ไหม มะม่วงมะอะไรจะขึ้นต้นคำว่ามะเนี่ย ไม่อาบัติเขาว่างั้น ตอนกลางคืนก็ฟาดนี่เลยครับมะมาม่า <laughs> ฮะ แล้วใส่มะไข่หน่อยนะโอ้โหมันจะอิ่มท้องมากเลย FC นะโอ้ใส่เข้าไปเนี่ยอิ่มท้องแน่นอน ไม่ต้องกลัวนะครับ มันช่วยได้ไงช่วยได้ เราจะบาปไหมเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงไงบับเบิ้ลบี อันไหนแอดก็บอกแล้วไง รูปไหนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยอันนี้เราก็เคารพเราก็นับถือ แต่ไอ้ที่มันมีจริงๆมันมีแบบนั้นจริงๆนะถ้า FC ไม่ไปเห็นด้วยกับตาตัวเอง FC จะไม่รู้หรอกว่ามันใช่ กลางคืนเนี่ย บนเขาเนี่ยงานเดือน3เดือน4เนี่ยนะครับเพราะแอดเป็นคนที่นั่นเนี่ย งานเดือน3เดือน4พระพุทธบาทเนี่ย บนเขาเนี่ยจะมีบ้านหลังหนึ่งนะครับให้พระเช่าพระต่างถิ่นพระบวชที่นั่นพระบวชกับต้นไม้พระบวชกับต้นโพมาแล้วมาบวชกันที่นั่นแล้วก็ตอนกลางคืนก็ลงมาบิณฑบาต ลงมาบิณฑบาตกัน ไม่รู้ว่าพระจริงพระปลอมไม่รู้มาก็บินกันโอ้โหพระนี่ยืนกันเรียงเป็นแถวเลย เดินกันเพราะว่า มีประชาชนที่เขามาเที่ยวงานเทศกาลเนี่ยนะ15 วัน 15 คืนนะลองคิดดูสิ เดินกันสงบเสงี่ยมเลย FC โอ้โห พวกไอ้ฮ่องกงพวกไต้หวันเขามาเที่ยวกันเขาบอกโอ้โห พระไทยวินัยท่านเคร่งจริงๆเนาะเดินกันสงบเสงี่ยมสงบเสงี่ยมที่ไหนแล้ว เที่ยงคืน5 ทุ่มยังมาเดินมาใส่บาตรเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว FC <laughs> มันไม่ถูกต้องนะครับ เจ้าอาวาสรู้สิคราวนี้เจ้าอาวาสรู้ก็มาไล่จับไง มาไล่จับโอ้โหพระนี่วิ่งผ้าเหลืองปลิวกันทีเดียวเลยจับหลวงพ่อได้หลวงพ่อวิ่งไม่ไหวครับหลวงพ่อบอกผมเปล่าผมไม่รู้เรื่อง พอไปดูในย่ามนะเหรียญนี่เต็มเลยนะครับโอ้โหเหรียญเต็มเลย บางองค์ก็ บินผ่านไปแล้วแล้ววนมาต่อท้ายอีก จนกระทั่ง คนที่ใส่บาตรเขาจำได้ครับบอกเอ้าท่านเมื่อกี้ใส่แล้วนี่ไม่เป็นไรหรอกโยมใส่แล้วก็ใส่ใหม่ได้อีกแหละใส่แล้วก็ได้บุญมากเพิ่มขึ้นไปอีกแหละเขาว่างั้นโอ้โหเอาก็อย่างนั้นเลยนะ คิดดูสิ วันพระใหญ่เสียด้วยนะ <laughs> ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอันนี้ใช่ถูก นะอันนี้นับถือถูกไหมล่ะอันไหนของจริงถ้ามันไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องมาเผยแผ่สิถูกไหมล่ะเราจะไปปกปิดทำไม เราต้องไม่ปกปิด เราต้อง เอาพวกมารศาสนาออกมาให้ได้เอาออกมาให้หมด มันต้องเป็นอย่างนั้น